แอปพลิเคชันทางรัฐมีเมนูใหม่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับนโยบายของทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งจะเตรียมความพร้อมในการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตและก็การใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จากทางภาครัฐ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักวิธีการยืนยันตัวตน แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้บนมือถือนะคะ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอย่างไรแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ จะเป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าซูเปอร์แอปที่ทางรัฐบาลจะมีการเปิดตัวในส่วนของการรับเงินยืนยันสิทธิ์ แล้วก็การใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ จากทางภาครัฐยังคงมีการประชาสัมพันธ์ อย่างต่อเนื่องให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้บนมือถือเตรียมความพร้อม รอในการรับเงินดิจิทัลแต่ในปัจจุบันนี้ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนต้องรอความชัดเจนจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่ง แต่ล่าสุดค่ะแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ มีหมวดหมู่ใหม่เข้ามาค่ะคุณผู้ชมในส่วนของเมนูในการใช้จ่ายแล้ว ในเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีข้อมูลของการลงทะเบียนขอรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ต้องรอการเปิดตัวจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้ยังคงใช้งานไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ยังไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้บนมือถือนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หมื่น บาท ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยแหละค่ะ เข้ามายืนยันตัวตนในการรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะคุณผู้ชมนั้นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะสำหรับผู้ที่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับสิทธิ์ก็สามารถดาวน์โหลดผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย หรือผ่านช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เป็นเคาน์เตอร์ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ หรือว่าจะเป็นตู้บุญเติม หรือว่าจะเป็นตู้อเนกประสงค์ของทางภาครัฐ หรือว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ก็สามารถดำเนินการได้เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับในการใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้มีเมนูใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐ นโยบายของทางภาครัฐค่ะ ในการลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รอการเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ